ว่าไงอาโนใจเย็นนะนายอยู่บนแพกลางทะเลโดยไม่มีคนคอยกวนใจแถมไร้สิ่งมีชีวิตในรัศมี100 กิโลเมตรอีกด้วย อย่าร้องสิฉันจะช่วยนายเองเจ้างั่งเอ้ย ฟังดีๆนะและต้องทำทุกอย่างที่ฉันบอก อย่างแรกจำเป็นที่สุดคือหาน้ำสะอาดดื่ม ง่ายที่สุดคือเลียน้ำค้างที่เกาะบนแพไง เอ้ยไม่ใช่อันนี้นั่นมันขี้นกน้ำค้างบนแพมีน้อยเกินกว่าที่นายจะอยู่รอดได้นานๆวิธียากกว่าก็คือหาถังเก็บน้ำฝน แต่นายอาจตายก่อนฝนตกก็ได้ไปต่อกันที่วิธีที่3ซึ่งเป็นวิธีที่ยากที่สุด อาโนงี่เง่าไปนะดึงมันออกซะ แต่ท่านผู้ชมฟังนะ จากถัง2ใบพร้อมถุงกับหินสามารถสร้างเครื่องกลั่นน้ำได้ ใส่น้ำทะเลในถังใหญ่ และมันจะระเหยไปรวมกันที่กึ่งกลางของถุงแล้วหยดในถังเล็ก นี่ไงล่ะน้ำกลั่นสดๆของนายพร้อมแล้ว อานี่ตกปลากันเถอะ กินทุกอย่างที่จับได้ซึ่งดูเหมือนไม่มีพิษ สาหร่ายแพลงก์ตอนแมงกะพรุนแม้แต่ปลาตัวเล็กๆก็จับด้วยเสื้อยืดได้ ใช่รสชาติอาจห่วยหน่อยอานี่แต่นายจะบ่นกับใครได้ล่ะไม่แนะนำให้นายจ้องทะเลนานเกินไป เพราะแสงแดดที่สะท้อนจากผิวน้ำ ทำให้ตาของนายไหม้จะไม่เห็นโลกนี้อีกต่อไป แต่โลกจะยังคงเห็นนายแบบนี้น่าจะดีกว่ากัน อานี่นายต้องสร้างหลังคาเพื่อป้องกันรังสี UV การช็อกจากความร้อนในทะเลบอกเลยว่ามีโอกาสซี่แง่แก่แต่อย่างไรก็ตามพายุกำลังจะมาก่อนที่แดดจะเผาร่างนาย เพื่อกันไม่ให้แพคว่ำของหนักทั้งหมดต้องไว้ตรงกลางและอธิษฐานขอพรจากเทพโพไซดอนซะ ยินดีด้วยนายรอดจากพายุแล้วแต่ปัญหาคือที่อยู่ของนายล่ะ รู้ไหมฉันลืมบอกนายนี่นายอยู่ในจุดอ้างว้างกลางมหาสมุทรหรือที่เรียกว่าจุดนีโม่ไง ชายฝั่งที่ใกล้สุดที่มีคนห่างตั้ง400 กิโลเมตร และที่นั่นก็คือสถานีอวกาศ กดไลค์ถ้าชอบวิดีโอนี้หรือส่งให้เพื่อนๆรวมทั้งสมัครช่องของเรา เพื่อติดตามการทดลองสุดตื่นเต้นอีกมากมายกับอาโนผู้น่ารัก